สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูเทคโนโลยีของรถ Ford นะฮะ วันนี้ list มาอยู่ประมาณ เก้า ข้อ เก้า อย่างก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เรื่องของการขับสนุกมากขึ้น ตัวรถ Ford อย่างที่หลายๆท่านทราบนะครับ ว่าพักหลังๆเนี่ยรถ Ford จะยัดเทคโนโลยีเข้ามาในตัวรถแบบเต็มที่เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยัดเฉพาะเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ เรื่องของสมรรถนะของตัวรถก็ใส่มาเต็มที่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูทีละจุดเลยแล้วกันเนาะนะครับ แต่ว่าไอตัวที่จะพามามาดูเนี่ย อันนี้คือออปชันที่เป็นแบบตัวท็อปๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวแบบ ต่ำลงมาสักนิดนึงนะฮะ ก็อาจจะหายไปบ้างบางบางส่วนนะครับ บางบางรุ่นอาจจะใช้ไม่ได้นะฮะ วันนี้รุ่นที่เราจะมาทดลองนะครับ ก็จะเป็น Ford รุ่น Wildtrak นะครับ เป็นตัวท็อปนะเป็นตัวท็อปของทางรุ่นของยี่ห้อ Ford นะครับ แต่ก็จะมีรุ่นพิเศษอีกรุ่นนะ เป็น Ford Raptor นะครับ ตัว Ford Raptor ก็อาจจะมีออปชันที่แตกต่างกันออกไปสักนิดนึงนะ จะไม่เหมือนกับตัว Wildtrak นะครับ แต่ว่าตัว Wildtrak เนี่ยถือเป็นตัวท็อปแล้วล่ะ ตัว Ford Raptor จะถือว่าเป็น เป็น เป็นตัว Limited เป็นตัวพิเศษนะครับ มาเริ่มต้นจากข้อแรกนะครับ ก็คือระบบ ช่วยจอดนะครับ แบบอัจฉริยะ อันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะ รถ Ford เนี่ยตะกี้เนี่ยถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ ก็จะมีการจอดแบบเรียกว่าจอดเข้าซองอ่ะนะฮะ แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยการจอดการจอดจะเป็นการจอดแบบจอดชิดฟุตบาทซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นการจอดที่ยากมากเวลาเราอยู่ในเมืองอ่ะนะฮะ แต่ทางรถ Ford เนี่ยเนี่ยครับที่สาธิตให้ดูอันนี้เราไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับ คือรถเขาเขาหมุนของเขาเองนะฮะ หมุนหมุนไปแล้วก็หาระยะหาอะไรจอดได้อย่างดีนะครับ ผมว่ามันเหมาะนะฮะ เหมาะกับเทคโนโลยีเหมาะกับยุคปัจจุบันนะฮะ เหมาะกับยุคปัจจุบันมากๆ เพราะว่าการใช้รถใช้ถนนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยช่องจอดมันมีน้อยนะฮะ ช่องจอดมีน้อย แต่รถแบบเนี้ยเขากะให้เราเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจอดทีเดียวแล้วกึกเลยนะ บางทีก็จะจอดกึกหน้ามั่งกึกหลังมั่งนะฮะ แต่ก็จะจะจะมีระบบควบคุมจากคอมพิวเตอร์นี่แหละ เราก็จะช่วยเขาเดินหน้าถอยหลังมั่งนะฮะ เขาก็จะบอกเราว่าเออให้ทำอะไรมั่งประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้มาถึงข้อที่สองนะครับ ก็เป็นระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัจฉริยะนะครับ อ่านี่อธิบายง่ายๆนะครับ อธิบายง่ายๆก็คืออ่าเป็นการเว้นช่องไฟนะครับ เป็นการเว้นช่องไฟแบบเขาควบคุมไม่ให้เรานะฮะ ไม่ให้เราชนคันหน้า อ่าสมมุตินะครับ สมมุติว่าคันหน้าเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ แล้วเราวิ่งมาประมาณร้อยเนี่ย แล้วเราวิ่งแบบไม่ได้ผ่อนคันเร่งอ่ะ มันวิ่งปกติก็จะชนเลยนะฮะ แล้วก็จะวิ่งชนนะ เผลอๆเนี่ยมันวิ่งชนเลย แต่ว่าถ้าเป็นระบบควบคุมนี้นะฮะ ถ้าเปิดควบคุมระบบโหมดนี้ไว้เนี่ย เราวิ่งมาสักร้อยหนึ่งคันหน้าวิ่งแปดสิบนะครับ รถเนี่ยจะจะเว้นช่องไฟไว้ให้ แล้วก็จะลดความเร็วของตัวรถของเรานะครับ ให้เหลือเท่ากับคันหน้า อ่า ก็จะเว้นเว้นช่องไฟกัน อ่า ทำให้ลดอุบัติเหตุได้เยอะมาก ผมว่าลดลดอุบัติเหตุได้เยอะมากนะฮะ ก็เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ส่วนตัวนี้ มาถึงข้อสามนะครับ ข้อสามก็เป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ไอตัวระบบการเตือนการชนด้านหน้าเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะมองว่าบางทีเราเปิดกล้องดูมันก็ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับมันมันก็อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะฮะแต่เป็นรถ Ford ไม่ได้นะฮะรถ Ford คันใหญ่มากนะฮะรถ Ford คันใหญ่มากถ้าไม่มีระบบการเตือนนี้นะฮะผมว่าเราจะโอ้โหลำบากมากเวลาเดินหน้าถอยหลังนะเพราะรถคันใหญ่ อันนี้ระบบตัวนี้ก็จะมีแจ้งเตือนอยู่ที่หน้ามอนิเตอร์เลยนะครับว่ารถเราใกล้ชนเนี่ยเขาจะเตือนตึ้งเลยนะฮะผมว่าจะเหมาะมากสำหรับการที่เราแบบจะจะเดินหน้าถอยหลังนะฮะมันจะต้องจึกจักจึกจักไปมาหลายๆครั้งนะฮะก็ก็จะจะเป็นอะไรที่เราช่วยช่วยเตือนให้เรานะครับไม่ชนกับคันหน้าหรือสิ่งกีดขวางด้านหน้านะครับ ตัวที่หน้าปัดดิจิตอลนะฮะตัวที่หน้าปัดดิจิตอลก็จะแจ้งเตือนเป็นตัวตัวรถธรรมดานะฮะถ้าเกิดวิ่งไปด้านหน้านะครับ ทีนี้มาถึงข้อสี่นะครับ ข้อสี่ก็จะเป็นระบบ ช่วยควบคุมรถนะฮะให้อยู่ในช่องทาง ก็อธิบายง่ายๆนะฮะอธิบายง่ายๆก็คือรถเราเนี่ยจะวิ่งในเลนนะครับถ้าเป็นรถ Ford เนี่ยก็จะบังคับให้มันพยายามอยู่ในเลนตลอดนะฮะถ้าเกิดว่าเราขับไปสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วเราแบบเผลอนะฮะเผลอออกนอกเลน ตัวพวงมาลัยนะฮะตัวพวงมาลัยก็จะค่อยๆนะฮะค่อยๆเลี้ยวเข้ามาให้อยู่ในเลนก็พยายามให้เราบังคับให้เราอยู่ในเลนให้ได้นะครับอันนี้เป็นระบบความปลอดภัยที่ถือว่าดีมากๆนะฮะถือว่าดีมากๆยศรถยุคใหม่หลายๆคันเนี่ยน่าจะมีนะฮะน่าจะมีและควรจะมีด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราวิ่งเลนสองเลนนะฮะเลนสองเลนมันสวนกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเราเผลอนะครับวิ่งข้ามเลนไปโดยที่เราเผลอนะไม่ได้ตั้งใจ คันหน้าที่สวนมาอาจจะชนนะครับแล้วการชนจากระยะด้านหน้าเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นการชนที่ที่ร้ายแรงมากๆนะครับระบบเนี้ยก็เลยก็เลยก็เลยเหมาะนะฮะเนี่ยเวลาวิ่งสวนนี่ปล่อยพวงมาลัยโชว์เลยนะฮะก็ก็ก็อยู่ในเลนนะแต่ว่าก็เป็นระบบช่วยเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่บังปล่อยให้เขาวิ่งเอาเองนะครับเป็นระบบช่วยเท่านั้นนะครับ มาถึงข้อห้านะครับก็เป็น ระบบแผนที่นำทางนะครับ ตัวแผนที่นำทางเนี่ยปัจจุบันพวกเราใช้รถใช้ถนนนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่นะว่าเราจะใช้จากตรงไหนนะครับทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีแน่นอนนะแต่ว่าลักษณะการใช้งานของโทรศัพท์มือถือเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะไม่สะดวกนะครับค่อนข้างจะไม่สะดวกเพราะว่าเวลาเราขับรถเนี่ยแล้วเราใช้โทรศัพท์มือถือไปด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะเลยนะครับไม่เหมาะเลยด้วยประการทั้งปวงนะครับ แต่ทีนี้ถ้ามีระบบที่ดีพอๆกันกับโทรศัพท์มือถืออะไรประมาณนี้แล้วติดตั้งอยู่ในตัวรถแล้วก็มอนิเตอร์ใหญ่ๆนะครับแล้วก็เหลือบไปมองเล็กน้อยนะฮะเหมือนมองเล็กน้อย ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญมากๆในปัจจุบันนะครับเรื่องของ จี พี เอส นะครับเรื่องของระบบนำทางนะเพราะว่าบางทีเราวิ่งเลยซอยนะฮะเลยซอยไปแค่ไม่กี่เมตรอ่ะมันถอยกลับมาไม่ได้แล้วนะฮะจะยูเทิร์นก็ไกลนะครับก็ทั้งนั้นจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าในการขับขี่นะครับถือว่าสำคัญตัวนี้นะครับ มาถึงข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกก็คือ ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตัวที่ตอบโจทย์นะฮะสำหรับคนไทยเราคือออกซอฟต์แวร์มาเพื่อเพื่อที่จะดูแลคำสั่งต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับรถ Ford ที่เป็นภาษาไทยอ่ะเดี๋ยวจะให้ให้ลองสาธิตนะครับ
อ่าตอนนี้นะครับผมตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา แต่ว่าตอนนี้ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับ ผมสั่งการด้วยเสียงนะครับผมตั้งค่าอุณหภูมินะครับผม
โปรดกล่าวคำสั่ง
ตั้งอุณหภูมิ ยี่สิบ องศา
คุณกล่าว ยี่สิบ หรือไม่
ใช่
ตั้งอุณหภูมิเป็นยี่สิบ
อ่าแค่นี้ก็เป็นยี่สิบ องศาแล้วนะครับผม
ทีนี้ก็มาถึงข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดก็คือการแจ้งระยะจอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยจอดอีกอันนึงนะฮะ ก็จะเป็นเป็นตัวมอนิเตอร์ทางด้านหลังมีกล้องนะครับ มีกล้องมอนิเตอร์ทางด้านหลังให้อย่างดีเลย ปกติถ้าเกิดเราไปเห็นพวกกล้องรุ่นเก่านะครับ ก็จะเป็นเขาจะตีเส้นมาให้ ก็โอเคดูดูได้ดีระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็จะบอกตัวโค้งเลยนะฮะ บอกองศาแล้วก็แจ้งเตือนอย่างดีอะนะฮะ พอเวลาเราดูกล้องของทางรถ Ford เนี่ยมอนิเตอร์มันมันใหญ่อะจอมันใหญ่นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยรถเรามันมันมันใกล้ชนหรือยังอะไรประมาณนี้นะฮะ มีไฟแจ้งเตือนนะมีเสียงแจ้งเตือนอย่างดีนะครับ เอ่อก็คือถ้าเกิดรถ Ford เนี่ยรถ Ford คือรถคันใหญ่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านท้ายเนี่ย ถ้าถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นอะนะครับ แล้วใหญ่ขนาดนี้ผมว่าจะลำบาก แต่รถ Ford ใส่เทคโนโลยีพวกนี้มาให้นะฮะทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยผมว่าผมว่าเหมาะสมเลยนะฮะเหมาะสมเลยก็จะทำให้เราใช้งานรถกระบะง่ายขึ้นนะครับ มาถึงข้อที่แปดนะครับก็คือระบบนะครับช่วยต่ออุปกรณ์สื่อสารนะครับเป็นเป็นตัวเชื่อมต่ออุปกรณ์สื่อสาร ในยุคปัจจุบันนี้นะครับอุปกรณ์สื่อสารต่างๆเนี่ยถือว่าทุกท่านมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีมีบทบาทสำคัญมากๆนะสำหรับพวกเรา การเชื่อมต่ออุปกรณ์สื่อสารเนี่ยก็อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ iPad อะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถจะเชื่อมต่อเข้าไปในในตัวรถได้เลยนะครับแล้วก็ สามารถจะโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์หรือแม้แต่ฟังพงฟังเพลงอะไรพวกนี้ก็ผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แต่แต่พูดถึงว่าถ้าถ้ามันเชื่อมต่อทางโทรศัพท์มือถือได้เนี่ยแล้วก็พูดคุยโทรศัพท์มือถือผ่านผ่านทางเครื่องของรถยนต์ได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องเอาโทรศัพท์มารับสายนะก็คือขับขับไปแล้วก็กดรับ ที่ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ก็ทำให้ระบบความปลอดภัยมันดีขึ้นนะเนาะเราไม่ต้องโทรศัพท์ไปด้วยขับไปด้วยนะครับ มาถึงข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าก็คือระบบ ช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับ อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยที่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราอย่างเดียวนะครับคนขับขี่อะไรพวกนี้คือเกี่ยวกับคนทางด้านด้านด้านนอกรถอ่ะนะก็คือคนเดินผ่านไปผ่านมาเดินข้ามทางม้าลายนะครับ รถเนี่ยเวลาว่ามีสิ่งกีดขวางนะครับเขาก็เตือนและที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะสมมุติมันมีคนเนี่ยคนขวางรถเอาไว้นะฮะรถก็จะเป็นระบบช่วยจอดนะฮะระบบช่วยจอดช่วยเบรกแบบกระทันหันอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นเป็นแบบรถขับเองอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเทคโนโลยีวิ่งเองขับเองไม่ถึงขนาดนั้นจะเป็นระบบช่วยซะส่วนใหญ่นะครับ ทางรถ Ford ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยนะ ความรู้สึกของกันณ์ เรสซิ่งนะฮะถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ก็ถือว่าเป็นรถที่มีเทคโนโลยีสูงมากๆนะฮะในยุคปัจจุบัน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวทางกันณ์ เรสซิ่งก็จะทำเกี่ยวกับสมรรถนะมาให้ดูมั่งนะครับ เพราะว่ารถ Ford เนี่ยไม่พูดเกี่ยวกับสมรรถนะไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถอย่าง Ford Raptor นะครับ รถ Raptor เนี่ยขนมาจากเมืองนอกนะฮะช่วงล่างเนี่ยไปดูกันนะฮะเดี๋ยวจะไปดูกันว่าช่วงล่างของ Ford Raptor เนี่ยสมรรถนะมันจะขนาดไหนนะครับ แต่อย่างที่เห็นเทคโนโลยีที่แจ้งมาเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีอีกนะครับ ก็จะมีอีกก็ให้เพื่อนๆสมาชิกลองไปทดสอบนะครับ ที่ทางโชว์รูมว่ามันมีตัวไหนเพิ่มนะฮะมีตัวไหนเพิ่มเติมแล้วเราชอบไหมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ